ยุคนี้
สนเอาให้ได้สักลูกนะฮะ
มากด้วยความสามารถทีเดียวครับผู้ชายคนนี้
มีอะไรบอกก่อน มีบอกสูตรไหมว่าเราจะใช้ทริคไหนฮะสนครับ
สู้เลยครับ ผมใช้ใจเก็บนะครับ
อ๋อ พูดอะไรก็หล่อครับลองเป็นไอคิวพูดสิครับ
ใช่ถ้าเป็นเราพูดเหรอไม่มีหรอกแพ้เสียงกรี๊ดสักนิด
มีแบบนะมีอยู่อย่างเดียว
โอ
น้ำลายด้วย
้ ทำไมไม่สนอยู่ฝั่งนี้ล่ะ
ทำไมล่ะ
สิงโตก็ได้ฝั่งนี้เยอะนะ
นั่นนะครับตอนนี้
แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่เทคนิคพร้อมนะ
วินาที90วินาทีเตรียมนับถอยหลังแล้วข้างในพร้อมนะครับสนโอเคนะครับน้องพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วจะรออะไรล่ะครับพร้อมแล้วก็ เอาหรือยัง
เริ่มเอายังเหรอ
เริ่ม
เอาเลย ยังเอาเจอไหมเจอไหม และนี่คืออีกหนึ่งทางที่เลือกระหว่างสนยุคครับ
เฮ้ย
เลือกเข้าไปอยู่ในตู้กับชายหนุ่ม
เพลงทางที่เลือกก็เหมาะมากเลยนะ
บอกว่า
แต่ละคู่เนี่ยเข้าไปในตู้ทางที่พวกเขาเลือกไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
บางคนใช้ขายันเอาไว้
บางคนนั่งยองๆ
บางคนได้ยองไว้เก็บข้างใต้เลย
แต่เมื่อกี้สิงโตเหมือนไม่เยอะแต่เยอะนะคว้ามาคนเดียวเลยนะ
คนเดียวทำได้ไงนะ
เพราะสิงโตเป็นเจ้าป่า
ถูกต้องและของสิงโตต้องใหญ่มาก
ใหญ่มากมืออุ้งมือใหญ่มาก
ถูกต้องต้องเป็นมือที่ใหญ่มาก
เพราะเป็นเจ้าป่า
และคว้ากำบอลของ
น่ากลัวมาก
โอ้โห
เฮ้ยสนทำอะไรอ่ะสนหน้าติดอะไรสน จะทำอะไร
มันจะเสียคะแนนแล้วเราเนี่ย
พากันหักปะเนี่ย เฮ้ยสนทำอะไรอ่ะสนเจอไหมเนี่ย สนหาดิหาเขาให้หา
อย่าลืมนะฮะเก็บไปเนี่ยบอลที่เราเก็บไว้อาจจะหลุดร่วงก็ได้
เฮ้ยนี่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 
ไอ้นี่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 โอ้ยนี่นี่โอ้ยเหากินเต็มไปหมดหัวเลย
โอ้ยนี่นี่หิมะตกหิมะตก
อ๋อเดี๋ยวว่าเหา
นี่คือทางที่เขาสองคนเลือกนะครับผม ตอนนี้เราไม่รู้ได้ว่าเขาเก็บได้กี่ลูกแล้ว นี่เลย
ต่างคนต่างเฮ้ย
5 4 3 2 1หมดเวลา
4 3 เอาละครับ
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
เอาละครับ
เฮ้ยเฮ้ยกำไว้ก่อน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  กำไว้ก่อนกำไว้ก่อน
แอบไว้นะแอบไว้โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้ไอคนที่อยากได้กีตาร์ไปเล่นให้แฟนฟังเริ่มขาสั่นแล้วนะ100,000โดนควักออกไป70,000แล้ว ตาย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 
ไม่รู้แล้วแต่ตอนนี้อยากเที่ยวนอกโลกมีสิทธิ์ครับที่ได้ไปไกลขนาดนั้น
โอ้ย
มาดูนับคะแนนดีกว่าเริ่มที่1
อยากเที่ยวนอกโลก
2
30,000มาแล้ว
3
50,000
4
70,000
5
5โห100,000แล้วนะ
6
6นี่เสมอ เสมอ
7แล้ว
7 120,000มาแล้ว
และทั้งหมด
ไป
8 ลูก โอ้โห เอาละฮะ
จุดนี้นะฮะสม
เอาละครับว่า
อ่า
ความฝันได้ไปอิสราเอลตอนนี้น่าจะไปถึงเกาหลีแล้ว
ครับ
นะฮะ
ตอนนี้
ผมว่าแนะนำไปเกาหลีไปโละหน้าก่อนครับนะฮะ